ครับ สวัสดีครับ คลาสวันนี้คือคลาสเกี่ยวกับ mindset จริงๆคำว่า mindset หมายถึงอะไร มีใครรู้ไหมว่า mindset หมายถึงอะไร ผมอธิบายง่ายๆแล้วกันนะฮะ เวลาเราพูดถึง mindset กับความเชื่อเนี่ย ท่านคิดว่ามันเหมือนกันไหม ทัศนคติกับความเชื่อ ความเชื่อ แน่นอนความเชื่อไม่ใช่พี่ตูนบอดี้สแลมแน่ๆ แต่ความเชื่อกับทัศนคติมันต่างกันโดยสิ้นเชิงตรงนี้ฮะ เวลาเราพูดถึงความเชื่อเรากำลังพูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อ แต่เราไม่ต้องลงมือทำอะไรกับมันก็ได้ เราเชื่อว่าฝนจะตก เราเชื่อว่ารถจะติด เราเชื่อว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต เราเชื่อในปาฏิหาริย์ แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่ทัศนคติมันต่างไป ทัศนคติมันกำลังพูดถึงความเชื่อ ที่พวกเราตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างกับมัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอยู่ในคลาสที่เราจะเดินเข้ามาสู่ความเชื่อและบางสิ่งบางอย่างที่เราจะทำด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ กฎห้าข้อจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าหากว่า เราไม่เคารพกับมัน ทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดมีใครสักคนไม่เคารพทำยังไงดีครับ ทำไงดี มีบทลงโทษนี่ บทลงโทษเป็นอะไรดีครับผม มีใครคิดว่า เฮ้ย ถ้าไม่เคารพกฎแล้วลงโทษดีไหม อ่ะ ใครเห็นด้วยกับการลงโทษถ้าผิดกฎยกมือ หนึ่งท่าน เราเริ่มต้นด้วยกฎ กฎที่พวกคุณเป็นคนตั้งเอง คุณเขียนอะไรก็ได้ใช่ไหม คุณจะบอกอะไรก็ได้ ถ้าคุณทำผิดกฎ คุณยกมือบอกให้คุณลงโทษคุณก็ได้ หรือคุณจะยกมือบอกผมว่าไม่ต้องลงโทษกันก็ได้ คุณสามารถเขียนว่าเอาขนมมากินก็ได้ คุณสามารถเขียนว่าส่งเมสเสจก็ได้ เล่นแชทก็ได้ เป้าหมายแค่เพียงอย่างเดียวครับ ให้เราได้ประโยชน์จากสามชั่วโมงนี้ให้มากที่สุด เขาบอกว่าตั้งเป้าหมายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน ลองตั้งเป้าหมายกันเล่นๆเนาะ สองอาทิตย์ข้างหน้า หนึ่งในหก หนึ่งในหกด้านเนี่ย ด้านไหนที่ท่านอยากประสบความสำเร็จ ท่านอยากมีความสุขมากขึ้น มีไหม มีนะ อ่ะ ลองจดไว้นะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้วิธีการเดินไปสู่จุดนั้นด้วยกัน หนึ่งในหกด้านในสองสัปดาห์ข้างหน้า ทำไมสองสัปดาห์รู้ไหม ทราบไหมฮะ เออ เออ ทำไมไม่สาม ปกติเราจะบอกว่าสามสัปดาห์ใช่ไหม เขาบอกว่ากฎแห่งยี่สิบเอ็ดวันของการเปลี่ยนแปลงเดินสู่สามสัปดาห์ ทำไมผมบอกว่าสองสัปดาห์ ธรรมชาติของมนุษย์ไม่เคยทนอะไรได้เกิน หนึ่งสัปดาห์ แล้วเมื่อความ เมื่อชีวิตมันไม่ง่าย เมื่อทุกอย่างมันยากไปซะหมด แต่เป้าหมาย ที่เราอยากได้ที่เราต้องการ ให้มันเกิดขึ้นผมก็จะบอกว่ามันก็ไม่ง่าย เวลาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเรามีความฝันแล้วเราไปไม่ถึงฝัน แล้วเราเริ่มคอมโพม i ส์มันลงมา เริ่มลดระดับของความฝันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่บังเอิญว่า รู้สึกเซ็งๆไหมฮะ ว่าสุดท้ายมันก็จบไปแบบนี้ จบไปแบบง่ายๆ แล้วความหมายของชีวิตจริงๆแล้วคืออะไร เป้าหมายสูงที่สุดของแต่ละคนคืออะไรเรามักจะได้ยินคำว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนเหมือนกัน แล้วเราเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งรอบๆตัวเต็มไปหมดถ้าท่านไหนชอบเข้าไปในป่า หรือเดินเข้าไปในสวนสัตว์ ท่านก็จะเจอสัตว์หลากหลายชนิดมากสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในป่าคืออะไรสัตว์ที่ว่องไวที่สุดในป่าคืออะไรเราก็จะบอกว่าเสือชีตาตัวใหญ่ที่สุดคืออะไรช้าง วิ่งเร็วที่สุดเสือชีตาใหญ่ที่สุดคือช้างฉลาดที่สุดลิงชิมแปนซีบินได้สูงที่สุดอายุยืนที่สุดและเจ้าป่าคือใคร คุณสมบัติแบบนี้มีในสิงโตไหม สิงโตคือสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดหรือเปล่า สิงโตคือสัตว์ที่ว่องไวที่สุดหรือเปล่า สิงโตคือสัตว์ที่ฉลาดที่สุดหรือเปล่า แต่ทำไม สัตว์ทุกตัวถึงยอมให้สิงโตเป็นเจ้าป่า เพราะทัศนคติของสิงโต The Lion Mindset สัตว์ทุกตัวคืออาหารของฉัน มันจึงมีพฤติกรรมแบบนี้ สัตว์หน้าขน ตัวแบนราบ ไปกับ พื้น สุดท้ายมันกลายเป็นสัตว์ที่มีพลังมากที่สุด สิงโตคือสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นถึงพลังงานของความเชื่อที่นำไปสู่การกระทำจริงๆ แต่แน่นอนนะไม่ใช่ทุกครั้งที่สิงโตจะชนะสัตว์ทุกตัวสัตว์ตัวเล็กๆสิงโตก็เคยแพ้มาแล้ว เหมือนกับพวกเราอะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับ mindset แบบ ถ้าเรามาพร้อมกับ mindset ของ ของ The Lion ยังไงฉันต้องเจ๋งกว่าฉันต้องเหนือกว่าท่านจะไม่รู้จักคำว่าข้อจำกัด เราก็จัดการกับสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด ผมกำลังจะบอกแบบนี้ครับอย่าลดระดับของเป้าหมายลงมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วต่อให้เราล้มเหลวแล้วเราทำไม่ได้ และเราแพ้ ท่านก็ควรมีทัศนคติแบบ The Lion ที่ว่ายังไงก็ตามฉันจะต้องเจ๋งที่สุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี ท่านทำแค่นี้ครับ เปลี่ยนความคิด และให้มันกลายเป็นของขวัญ ให้กลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ท่านต้องคิด ว่าสิ่งนั้นเหตุการณ์นั้น มันเป็นของขวัญ สามอย่างในชีวิตเราเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ยังไง มันทำให้เรามีความสุขได้ไหมในสถานการณ์ที่มันแย่ เราอยากให้สามีเชื่อฟังเราแต่มันไม่เชื่อฟังเราเลย การที่สามีไม่เชื่อฟัง มันกลายเป็นของขวัญบางอย่างในชีวิตเรา อย่างเช่น มันทำให้เราต้องสู้และยืนหยัดด้วยตัวเอง มันทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าฉันจะต้องขับรถ ด้วยตัวฉันเองฉันจะต้องซักผ้าด้วยตัวฉันเอง ฉันจะต้อง ฉันได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีซีรีส์เกาหลีสนุกเยอะมากกว่าการอยู่กับมันนะ คราวนี้ ทุกคนทำงานมีปัญหาทั้งสิ้น ลองมองถึงปัญหาของคุณ ที่คุณกำลังเจออยู่ในที่ทำงาน แล้วเขียนถึงข้อดีของมัน ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ แล้วลองหา ข้อดีของมันให้ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่คุณรับผิดชอบงานมันหนักเหลือเกินฉันกำลังรับโปรเจกต์ที่ฉันไม่สามารถทำมันได้ฉันไม่มีความรู้กับมันเลย แต่มันก็มีข้อดีนะ อย่างน้อยหนึ่ง มันทำให้ฉันเริ่มต้นทำในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ สองการที่ฉันได้เริ่มเรียนรู้มันทำให้ฉันเคารพนับถือตัวเองมากขึ้นว่าฉันก็ไม่ได้มีข้อจำกัดด้านนี้ สาม มันทำให้เจ้านายมองมาที่ฉัน spotlight on ที่ฉันอีกแล้ว ฉันน่าจะได้รับเงินเดือนขึ้นนะอีก ลองทำการบ้านดูนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะทำงานอย่างมีความสุข สวัสดีครับ